สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับมาติดตามข่าวสารบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเงินดิจิตอลวอลเล็ต 10,000 บาทแล้วก็กลุ่มเปราะบางครับข่าวดีล่าสุดครับคุณผู้ชมเฮกันทั้งประเทศซึ่งเผยเกี่ยวกับ วันแจกเงินออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโดยก.คลังเผย เริ่มแจกเงินดิจิตอลวอลเล็ต 10,000 บาทในช่วงของ 20 กันยายน 2567 นี้กลุ่มไหนได้ก่อนหลังบัตรสวัสดิการแห่งรัฐผู้พิการกลุ่มเปราะบางซึ่งก็ต้องระมัดระวังเรื่องนี้ด้วยนะครับหากพลาดเนี่ยเงินจะไม่เข้าบัญชีนั่นเองนะเดี๋ยวมาดูรายละเอียดล่าสุดกันเลยครับ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเผย 20 กันยายนนี้แจกเงิน 10,000 บาท เมื่อวันที่ 9 กันยายน 67 นายพิชัยชุนหวชิระรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเปิดเผยนะครับความคืบหน้าโครงการดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทซึ่งรัฐบาลจะดำเนินการแจกเงินให้กับกลุ่มเปราะบางคือผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนและกลุ่มผู้พิการซึ่งรวมแล้วเนี่ยนะครับ 14.5 ล้านคนก่อนคาดว่าจะโอนเงินได้ในช่วงวันที่ 20 กันยายน 2567 นี้เป็นต้นไป ซึ่งคำว่าเป็นต้นไปเนี่ยอาจจะหมายถึงว่าทยอยดำเนินการโอนเงินก็ได้อาจจะไม่ได้พร้อมกันในวันเดียวก็เป็นไปได้นะครับเดี๋ยวเรามาดูแล้วก็ติดตามรายละเอียดความชัดเจนอีกครั้งนะครับส่วนรายละเอียดอื่นๆเนี่ยจะต้องรอทางด้านนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีเป็นผู้แถลงนโยบายรัฐบาลต่อรัฐสภาในวันที่ 12-13 กันยายน 2567 นี้ ซึ่งนะครับถือว่าเป็นข่าวดีมากๆให้กับพี่น้อง ผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแล้วก็กลุ่มเปราะบางนะครับซึ่งก็รอคอยเงินดิจิตอลวอลเล็ต 10,000 บาทนะครับโดยรัฐบาลเนี่ยจะโอน 10,000 บาทนะครับซึ่งเกี่ยวกับในเรื่องของการโอนเงินกลุ่มแรกเลยก็คือกลุ่มเปราะบางนั่นเองน่าจะเป็นช่วงของ 20 กันยายนนี้แต่ว่าในส่วนของผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับจำนวน 13.5 ล้านคนส่วนผู้พิการเนี่ยนะครับมี 2.2 ล้านคนแต่บางคนเนี่ยก็อยู่ในกลุ่มของผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอยู่ซึ่งต้องตัดออกให้ข้อมูลไม่ซ้ำกันนะครับในส่วนของที่ซ้ำกันก็น่าจะเหลือ 4.5 ล้านคนหรือว่า 14.5 ล้านคนนั่นเองซึ่งนายพิชิตกล่าวทีนี้นะครับทางด้านนายพิชิตยังกล่าวอีกว่าส่วนที่มูลค่าการซื้อขายของในตลาดหลักทรัพย์ไทยที่ทะลุ 100,000 ล้านบาทนั้นน่าจะเกิดจากปัจจัยความเชื่อมั่นของนักลงทุนหลังจากที่มีการจัดตั้งรัฐบาลใหม่อย่างรวดเร็วแล้วก็มีความชัดเจนของนโยบายที่แถลงในเร็วๆนี้ รวมทั้งนี้นะครับการที่รัฐบาลที่ผ่านมาได้ปรับกติกาการลงทุนโดยเฉพาะนักลงทุนต่างประเทศนะครับในการแก้ไขปัญหาเรื่องของ short sell ซึ่งทำได้ในระดับหนึ่ง นี่ก็เป็นรายละเอียดทั้งหมดครับคุณผู้ชมทีนี้เนี่ยในเรื่องของการแจกเงินทางด้านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังก็เผยแล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็มีความเป็นไปได้สูงนะครับเกี่ยวกับในเรื่องของการแจกเงินเริ่มวันที่ 20 กันยายน 2567 นี้กลุ่มแรกที่จะได้รับก็คือกลุ่มที่เป็นกลุ่มเปราะบาง นะครับก็คือประกอบไปด้วยผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนแล้วก็กลุ่มของผู้พิการนะครับทีนี้เขาบอกว่าเริ่มดำเนินการ 20 กันยายนนี้นั่นหมายความว่า ก็น่าจะมีในส่วนของการแจกเงินเริ่มตั้งแต่วันที่ 20 กันยายนเขาบอกเป็นต้นไปเนี่ยอาจจะใช้เวลาหลายวันในการแจกหรือไม่อย่างไรนะครับทั้งนี้รอนะครับความชัดเจน ในส่วนของการ แถลงต่อรัฐสภาเสร็จแล้วเนี่ยเข้าครม.พิจารณาก็น่าจะมีความชัดเจนเพิ่มเติมมากยิ่งขึ้นนะครับในเรื่องของวิธีการแจกเงินนั่นเองนะ อันนี้เป็นรายละเอียดนะครับก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะครับแล้วก็เป็นความชัดเจนความคืบหน้ามากยิ่งขึ้นสำหรับวันแจกเงินให้กับพี่น้องคนไทยนะครับที่รอคอยเงินดิจิตอลวอลเล็ต 10,000 บาทนั่นเองนะก็นะครับยังเล็งอยู่เหมือนเดิมนะครับทางด้านรัฐบาลก็คือแจกเป็นเงินสดสำหรับกลุ่มแรกที่จะได้รับสิทธิ์การแจกเงินนั่นเองนะทีนี้สำหรับคุณสมบัตินะครับแอดมินขอทวนอีกครั้งหนึ่งคุณสมบัติก็คือประชากรที่มีอยู่ในทะเบียนบ้านสัญชาติไทยมีอายุตั้งแต่ 16 ปีบริบูรณ์ขึ้นไปณวันที่ปิดรับลงทะเบียน 15 กันยายน 2567 ไม่เป็นผู้มีรายได้เกิน 840,000 บาทสำหรับปีภาษี 2566 ไม่เป็นผู้ที่มีเงินฝากกับธนาคารพาณิชย์และสถาบันการเงินเฉพาะกิจรวมกันเกิน 500,000 บาทเงินฝากดังกล่าวหมายความถึงเฉพาะเงินฝากที่อยู่ในรูปสกุลเงินบาทเท่านั้นและไม่รวมถึงเงินฝากในบัญชีร่วมและเป็นเงินฝากณวันที่ 31 มีนาคม 2567 ไม่เป็นผู้ที่อยู่ระหว่างต้องโทษจำคุกในเรือนจำไม่เป็นผู้ที่ถูกระงับสิทธิ์หรือถูกเรียกเงินคืนในมาตรการโครงการอื่นๆของรัฐแล้วก็ไม่เป็นผู้ที่ฝ่าฝืนเงื่อนไขของมาตรการโครงการอื่นๆของรัฐนะครับอันนี้เป็นหลักเกณฑ์ ที่เป็นคุณสมบัตินะครับทีนี้นะครับแอดมินขอฝากอีกเรื่องหนึ่งครับคุณผู้ชมก็คือ สำหรับผู้ที่ได้รับสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐคือเป็นในส่วนของการใช้จ่ายที่เป็นบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแบบใหม่เนี่ยก็คือเปลี่ยนจากบัตรคนจนมาเป็นบัตรประจำตัวประชาชนโดยที่เป็นบัตรประชาชนแบบสมาร์ทการ์ดก็นำไปรูดซื้อใช้จ่ายนะครับในซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคและทีนี้นะครับถ้าเป็นในส่วนของเงินสดนะซึ่งรัฐบาลก็ เล็งเอาไว้อยู่แล้วนะครับว่าจะแจกเป็นเงินสดสำหรับดิจิตอลวอลเล็ต 10,000 บาทเนี่ย ฉะนั้นแล้ว ตั้งแต่ที่มีการลงทะเบียนรับสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนที่ผ่านมาผู้ที่ได้รับสิทธิ์หลายคนนะครับก็คิดว่าน่าจะเกิน80-90% นะครับก็คือเหมือนกับผูกพร้อมเพย์กับเลขบัตรประจำตัวประชาชนแล้วนั่นเองนะก็คือใช้บัญชีธนาคารอะไรก็ได้นะครับ เพื่อที่จะนำมาผูกพร้อมเพย์กับเลขบัตรประจำตัวประชาชนนี่แหละทำไมถึงต้องทำนะครับเพราะว่าเวลารัฐมีโครงการเกี่ยวกับในเรื่องของการจ่ายนะครับหรือว่าช่วยเหลือเป็นเงินสดนะครับก็จะสามารถรับเงินจากทางภาครัฐได้โดยง่ายดายก็คือรัฐจะดำเนินการโอนเงินเข้าเลขพร้อมเพย์ที่เป็นบัญชีธนาคารผูกกับเลขบัตรประจำตัวประชาชนนั่นเองเลขพร้อมเพย์ก็คือเลขบัตรประจำตัวประชาชนของเรานั่นเองทีนี้ จุดนี้ห้ามพลาดก็คือว่า คนที่ได้รับสิทธิ์นะครับในกลุ่มผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็ดีหรือว่ากลุ่มผู้พิการแต่ว่าผู้พิการไม่น่าจะมีปัญหาอะไรเนื่องจากว่าผู้พิการเนี่ยได้เบี้ยยังชีพผู้พิการเป็นรายเดือนอยู่แล้วก็ได้รับปกติทุกเดือนนะครับแต่ว่าที่เป็นห่วงก็คือกลุ่มผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับบางคนเนี่ยผูกพร้อมเพย์เอาไว้ตั้งนานแล้วบัญชีก็เปิดไว้ตั้งนานแล้วไม่ค่อยได้ใช้ไม่ค่อยได้เดินบัญชีนะครับทำให้บางทีเนี่ยธนาคารนะครับเห็นว่าเราไม่ได้ใช้จ่ายนานแล้วก็ปิดระงับบัญชีเราไปทีนี้พอปิดแล้วเนี่ย เวลาที่มีโครงการ รัฐสวัสดิการนะครับแบบนี้ทีนี้รัฐบาลเนี่ยจะโอนเงินช่วยเหลือเรานะครับเข้าเลขพร้อมเพย์ของเราก็ไม่สามารถที่จะโอนเข้าได้เนื่องจากว่าบัญชีธนาคารถูกปิดแล้ววิธีการก็คือว่าเราลองเช็คดูนะครับลองโอนเงินนะครับให้ญาติพี่น้องหรือใครก็ได้นะครับลองโอนเงิน เลขบัตรประจำตัวประชาชนของเราเนี่ยผ่านพร้อมเพย์ลองโอนดูนะครับว่าเงินมันเข้าบัญชีไหมถ้าเข้าบัญชีแสดงว่าบัญชีเรายังใช้ได้อยู่แต่ถ้าเกิดว่าโอนไม่เข้านะครับแล้วบัญชีเราปิดเราจะต้องดำเนินการเปิดบัญชีใหม่แล้วก็นำไปผูกกับเลขบัตรประจำตัวประชาชนใหม่นะครับโดยที่เราจะต้องยกเลิกเลขบัตรนะครับที่ ผูกกับ บัญชีธนาคารอันเก่าที่ปิดไปแล้วเนี่ยต้องยกเลิกก่อนแล้วก็เปิดบัญชีใหม่ปุ๊บนะครับเราก็นำไปผูกใหม่ก็ไปที่ธนาคารนะครับที่เราเปิดบัญชีแล้วก็บอกเจ้าหน้าที่ว่าให้ดำเนินการให้หน่อยนะครับในเรื่องของการผูกพร้อมเพย์ใหม่นะซึ่งจะต้องยกเลิกบัญชีเก่านั่นเองนะครับ ก็เป็นวิธีการแก้ไขปัญหานะเพราะว่าเราจะต้องเตรียมการความพร้อมเอาไว้เพื่อที่จะรอรับการโอนเงินจากภาครัฐเงินดิจิตอล 10,000 บาทนั่นเองนะครับฉะนั้นในส่วนของการแจกเงินตรงนี้เนี่ยนะครับก็ คิดว่าน่าจะเป็นเงินสดแหละเพราะว่าเขาก็พูดถึงเรื่องเงินสดมาเป็นประจำอยู่แล้วนะครับ เราก็จะต้องดำเนินการเตรียมพร้อมเอาไว้เพื่อที่จะรับการโอนเงินจากภาครัฐในครั้งนี้นั่นเองอันนี้เป็นรายละเอียดนะครับแอดมินก็ขอฝากไว้ครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้แล้วท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเงินดิจิตอลวอลเล็ต 10,000 บาทนะครับแล้วก็ข่าวอื่นๆทั่วไปที่น่าสนใจสวัสดีครับ